ไขว่คว้าด้วยตัวเอง
ระหว่างเรา
นั่ง
คือมือถือนะคะ นี่ค่ะงาน เห็นไหมคะ ปกที่เปื่อย งานเข้ามาค่ะเยอะมากเลยนี่เสื้อหนึ่งตัวสองตัวนะคะ แล้วกางเกงขยายเอวอีก นี่กางเกงขยายเอวนี่กำลังนั่งทำนะคะ อาจจะไม่มีเวลา
เป็นรางวัล
นะคะ ตอนเย็นนะคะ
และกำลังใจ
ก็เลยขอจัดซะวันนี้เลย
นะคะอย่างพวกเรา ลำบากมากนะคะกว่าที่จะผ่านมาได้
นี่ค่ะ
อย่างน้อยนะคะ
ทำให้เพื่อนๆดูนะคะนี่
สูงเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ว่า
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเลาะนะคะ
เป็นตัวบ่งชี้วัดคุณภาพ
ปกตัวนี้
ของการทำช่อง
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ได้มากน้อยขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันนะคะว่า
ปกที่มัน โอ๊ย อุ๊ดอุ๊ดอุ๊ด
มันยากเย็น
โตโน่ยังไม่นอนเหรอ เสื้อยายที่ไหนบ้าเสื้อลูกค้าฉัน
แต่ละวันแต่ละวันเตรียมเนื้อหาเตรียมสาระนะคะเพื่อจะมา
จะดูให้ดีๆนะ เสื้อลูกค้าฉันจ้า นี่เห็นไหม
ให้ความบันเทิงกับเพื่อนๆแต่นั่นยังไม่
เสื้อเชิ้ต
พอนะคะ
นี่สองตัว
สำหรับเพื่อนๆแล้วเนี่ยบางทีมันต้องค้นคว้ามากกว่านั้น
นี่ฉันนั่งโต๊ะกินข้าวฉันนะเนี่ย
แล้วก็ทำงานหนักมาก
แล้วก็กางเกงตัวนี้นะคะ
ไม่ใช่แค่
กางเกงตัวนี้ขยายเอว
ต่อไปนี้นะคะ
เห็นไหมนี่งานของฉัน
แต่สิ่งที่
ก็คือจะต้องเลาะแล้วก็ขยายแต่ที่จุดขยายนี่มันก็อยู่กึ่งกลางของเอวเนี่ยงานของดิฉัน
หลายๆอย่าง ที่ เนี่ยจะเป็นแค่
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ตรงนี้มีของดีนะนู่นนี่นั่น
นี่เลย เลาะตรงนี้เลย
หน่อยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ
นี่โอ้
แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องออกบริษัทไหน
เห็นไหมมันมีเผื่อเย็บเนี่ย ขยายได้อีกตั้งนิ้วหนึ่งแน่
เพื่อนๆทำได้และก็กำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe
แล้วก็ขยายจนสุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่นะคะ เย็บเข้าไปเนี่ย
ให้คนทำช่องให้คนถ่าย
ตรงนี้ ไล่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 ไป
ได้ชมกันให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นว่า
นี่ค่ะ ก็จะได้เนี่ย นี่แรงงานของเจ๊เกียวล่ะค่ะงานที่สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆถือโอกาสไลฟ์ด้วย
เล็ก นะคะของสถานที่ ทั่ว ประเทศไทยนี่แหละค่ะประเทศไทยเอาแค่ประเทศไทยนะคะจะไป
เพราะเมื่อวานไม่ขึ้นไลฟ์สับสนนิดนึงนะคะ
ต่างประเทศก็ได้นะคะ
ว่าควรจะไปทิศทางไหน แต่เราลืมไปว่าช่องหลักเราเนี่ยบางครั้งเนี่ย
มันก็ดีนะคะ
มันเป็นอะไรที่
ต่างประเทศก็มีแต่คนไทยต่างแดนก็ทำยูทูบกันเยอะ
มัน perfect แล้วก็มันเป็นรายได้แล้ว
นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์ตักตวงไปเลยค่ะ
เราไม่ควรไปคำนึงถึง เขาเรียกไง
เพราะฉะนั้นนะคะ
ไปคำนึงถึงอะไรที่มันยังไม่เห็นผล
คนเรานะคะ สำหรับคนทำช่องแล้วบอกได้เลยว่าต่อให้ยากลำบากแค่ไหน
ผิดไปนิดนึงชั่วแวบหนึ่งทำให้เราเสียศูนย์ไปได้
เพียงแต่ทำออกมาแล้วเพื่อนๆพอใจ
กำลังจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังนะคะ
ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆทำได้นั่นก็คือการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องเท่านั้นแหละค่ะเพียงแค่นี้นะคะพวกเราก็
โตโน่ยังไม่นอนเหรอ โตโน่อยู่เปล่า นี่นะคะ นี่แหละ
มีความสุขใจ
แล้วกำลังจะบอกเพื่อนๆอีกนะคะว่า
เยอะเลยค่ะ
วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ
ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่สละเวลานะคะ
ไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็
มาไลฟ์สดของพี่เกียววันนี้
อาจจะมี คลิปอัปโหลดลงไปบ้างนะคะ
อยู่กันไม่ไปไหนเลยขอบคุณค่ะ
แต่
ขอบคุณนะคะ 11 ไลค์นะคะก็ถือว่าเยอะ
ไม่สะดวกในการขึ้นไลฟ์ค่ะเพราะว่าติดงานอันนี้เป็นแค่เล็กน้อยนะคะที่เห็น
นะคะสำหรับมือใหม่
แต่ที่มีอีกนึงถุงเบ้อเร่อเลยเป็นถุงปุ๋ยเลยอ่ะ
ช่องใหม่มือ
มันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เพื่อซ่อม เพราะมันเป็นกางเกงยีนด้วย อันนี้คือลักษณะนะคะงานที่แนะนำ
พาไปเที่ยวห้าง
เข้ามา จากลูกค้านะคะ ที่มาทำรถนะคะ เห็นไหมคะ มีงานทำนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องมาบอกเพื่อนๆว่า
นอกจากที่ว่าทดลอง นะคะ
อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะให้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นเจ๊เกียวประมาณ
เราก็ไม่ได้มีการสำเร็จเป็นทางการนะคะว่า ก็ขออภัยนะคะแล้วก็
หลายวันอยู่แล้วค่ะ นะคะ
เป็นการทดลองขึ้นแล้วก็
เนี่ยก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะติดตามกันได้นะคะในคลิปนะคะ
ว่า ที่ว่า ถ้าเรา
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะขึ้นวันไหน
ยอดรับแค่นี้นะคะในการที่เราขึ้นเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหม
แต่วันนี้ขอไลฟ์สดก่อนนะคะทำงานไปด้วยไลฟ์สดด้วยไปเอากรรไกรไว้ไหนเนี่ย
แค่นั้นเองค่ะ แล้ว ก็เราจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะคะที่
โอเค นี่ค่ะ และนี่คือเครื่องมือค่ะ
เรียกไง
เครื่องมือในการตัด
ให้
แล้วก็เลาะ
ความมีเมตตาดีกว่า
อันนี้เขาเรียกเขาควายค่ะ
แล้วก็ฝากช่องใหม่ นะคะ
เนี่ยค่ะ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
มันจะเป็น เหมือน
มากๆเลยค่ะ
เขาเรียกไง กรรไกรเล็กๆอะค่ะ ตัดได้เนี่ยค่ะ ใช้อันนี้เลาะนะคะ เลาะเข้าไป
ไปวันให้หัวใจพลังบวกของ
เช่นปกเสื้อนะคะ ตรงนี้
ค่ะ
วิธีการเลาะเนี่ยนะคะ เราจะเลาะด้านนี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านที่เป็นข้างในนะคะ เนี่ยสะกิดเพียงเบาๆนะคะ เอาเฉพาะเส้นได้นะคะ เส้นขาวๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะสะกิดมันออก แล้วเลาะเลาะเลาะทีละนิดทีละนิดทีละนิด อย่าให้เข้าเนื้อผ้านะคะ เพราะว่าปกเชิ้ตนี่นะคะ เป็นส่วนที่บอบบางมาก เป็นส่วนที่บอบบางมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สู้อยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
เมื่อกลับออกมาแล้วนะคะตรงนี้จะต้องใช้ได้เนี่ยค่ะ
คนบางช่องขอบคุณนะคะสำหรับ
เห็นไหมคะ
กำลังใจที่ให้มานะคะ
เห็นไหมคะ มันขาด เป็นเสื้อมียี่ห้อด้วยนะ เขาก็คงเสียดายแล้วเป็นผ้าที่ใส่แล้วนุ่มอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เจ๊เกียวจะถือว่า คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป
ค่ะเพื่อนๆที่น่ารักค่ะ
ลงไป เขาเรียกอะไรอะเป็นคลิปพรีเมียร์ไป
จริงๆแล้วนะคะถ้า หากว่าจะขึ้นนะคะต้องเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยเราจะต้องเตรียมเนื้อเรื่องไงคะ
เดี๋ยว ขอโทษนะคะแป๊บหนึ่ง
แต่ตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่า แล้วก็อย่างนี้ไปก่อนนะคะเป็นการ